Seven of Cups หลายคนรู้สึกว่าช่วงนี้ต้อง มีเหตุการณ์บางอย่าง มีเหตุการณ์บางอย่าง เรื่องบางเรื่อง หรือสถานการณ์สิ่งของผู้คนนะคะ ให้คุณต้องแบบคิด ต้องเลือก ต้องไตร่ตรอง มีสิ่งที่อยู่ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มีพลังงานของ The Star เข้ามา รู้สึก เหมือนเร็วๆนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นทางเลือกที่ดีหรือเป็นสิ่งดีๆที่แบบอย่างเช่นได้พบได้เจอใครสักคนที่มีพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ รวมไปถึงในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่แบบ manifest ในเรื่องของ การเงิน นะคะ manifest ในเรื่องของการกลับมาของคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ชัดเจนมากๆนะ โอเค Seven of Wands ขึ้นมา หลายคนก่อนหน้านี้เหมือนคุณพยายาม นะคะ จะยืนหยัดพยายามที่จะแบบต่อสู้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะ การสูญเสีย การหมุนเงิน การปรับตัวอะไรต่างๆนานา ตอนนี้คุณกำลังปรับตัวอย่างมากเลย แล้วเหมือนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องคิดเยอะพอสมควรนะคะ แต่ดีหน่อยมี The Star เข้ามา support เร็วๆนี้สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ เร็วๆนี้สถานการณ์จะดีขึ้น มาดูว่ามันเรื่องอะไรบ้าง Queen of Swords นะคะ Three of Cups อาจจะเป็น คำตอบนะคะ คำตอบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการได้รับการสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือ เรื่องเงิน นะคะ เงินกำลังจะดีขึ้นมากๆเลย ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน คุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะได้แบบโปรเจกต์ นะคะ แจ็คพอตโปรเจกต์หรือมีโอกาสทางการเงินที่เข้ามาผ่าน การสนับสนุนของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยได้ โอ้โห Eight of Swords ชัยชนะนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการเงินจะเกิดขึ้นชัดเจนมาก รวมไปถึงสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ประสบความสำเร็จมากๆ การงานจะโดดเด่นนั่นแหละ ทำให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเงิน มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จเข้ามานะคะ งานกับเงินเนี่ยจะชัดเจน ดังนั้นสิ่งใดๆที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น สิ่งดีจะเข้ามาทดแทน ขอดูปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ควรจะจัดการยังไง ตอนนี้เหมือนเราต้องอดทนหน่อยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เจอ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบเฮ้ยเกิดขึ้นแล้วเราทิ้งมันได้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องแบกมันต่อไป มันเป็นภาระของเรา นะคะ หลายคนช่วงนี้รู้สึกว่า อยากจะหันหลังให้กับ ภาระ อยากจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเหนื่อย คุณเบื่อนะคะ คุณต้องการการแบบ คุณต้องการอารมณ์ คุณต้องการความรู้สึกดีๆ การ support ทางด้านจิตใจ คุณต้องการการเยียวยาทางด้านจิตใจ Ten of Wands นะคะ การทำงานหนักมันเหนื่อย มันตึงเครียดความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายอยู่รอบตัวคุณ รวมไปถึงสุขภาพที่ไม่ดีอย่างเงี้ย นี่คือปัญหาของคุณ นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจัดการอยู่อ่ะ มันคือการที่คุณพยายามจะ healing พยายามที่จะดิวกับทั้งสถานการณ์ความรับผิดชอบหน้าที่และก็สุขภาพ มาดูขอ how to ของคุณกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเนาะ Six of Cups นะคะ การ healing กำลังเกิดขึ้น The High Priestess นะคะ Higher Self ของคุณกำลังเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงสุดของคุณ นะคะ รวมไปถึงคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พลังงานนะคะที่อยู่เบื้องบนกำลัง support คุณกำลังช่วยเหลือคุณใน timing นี้นะคะ รวมไปถึงตัวตนที่สูงสุดของคุณ Page of Swords คุณกำลังได้รับ message อะไรบางอย่าง จงเปิดใจนะคะ ในเรื่องของการได้รับ information อะไรบางอย่าง เนาะเพราะตอนนี้ ในเรื่องของตัวตนที่สูงสุดของคุณกำลัง ข้อมูลกำลังลื่นไหลอ่ะ ข้อมูลกำลังลื่นไหล แล้วก็มันเหมือนคุณจะมี การ get idea บางอย่าง นะคะ เกิดขึ้น ในช่วง timing นี้ The Empress นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในทุกมิติ จะเกิดขึ้นเพื่อคุณผ่านการครีเอทีฟ นะคะ ผ่านการได้รับสัญญาณดีๆ ได้รับข้อมูลดีๆ ในเรื่องของการวิเคราะห์ ซึ่งนำพามาซึ่งการตัดสินใจและการใช้จินตนาการด้วย นะคะดังนั้นจงแบบเปิดใจที่จะแบบมองโลกในแง่บวก แล้วก็เรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ love ๆค่ะ